คุณครูจะพาทำหน้าที่ สิบเก้า นะคะ เป็นสูตรใหม่แล้วนะคะ ฐานสิบเหมือนกัน สูตรวันนี้นะคะ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ บวกแปดไม่ได้ พูดตามคุณครูค่ะ บวกแปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะ สูตรบวกเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ ส่วนวันนี้นะคะบวกแปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ เราจะใช้สูตรนี้ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำเด็กๆมาดูมือก่อนนะคะ สูตร แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ งัดพร้อมกันนะคะ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ วันนี้สูตรบวกแปดนะคะ ทุกคนดูที่คอลัมน์ C เลยนะคะ เปิดไปที่คอลัมน์ C หน้า สิบเก้า มาดูข้อแรกเลยนะคะอ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลยค่ะ ออกเสียงเลยนะคะ สาม สามสิบห้า แปด สามนิ้วโป้งปัดขึ้นสามเม็ด สามสิบห้า มีสามกับห้า แปดไม่ได้ทำยังไงคะ ขึ้นสูตร ลบสอง เพิ่มสิบ งัดพร้อมกันเลย ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่สิบหก มีสี่กับหก เขียนลงไปเลยนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วก็เคลียร์เลย ต่อไปที่ข้อสองนะคะหกสิบเก้า ลบเจ็ด แปด หกสิบเก้า มีหกกับเก้ารวบเลยนะคะ ลบเจ็ด แยกห้ากับสอง แปดไม่ได้ทำยังไงคะ ขึ้นสูตร ลบสอง เพิ่มสิบ งัดพร้อมกัน ได้คำตอบแล้วเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ ต่อที่ข้อสามเลยค่ะ เคลียร์เลย อ่านโจทย์ข้อสามค่ะ แปด ยี่สิบเอ็ด แปด แปด มีห้ากับสามรวบ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง แปด ไม่ได้ทำยังไงคะ ลบสอง เพิ่มสิบ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ อ่านค่าเขียนลงไปเลย สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด อ่า เคลียร์ ต่อไปที่ข้อสี่นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ เจ็ดสิบสี่ แปด ลบสอง เจ็ดสิบสี่ มีเจ็ดกับสี่ แปด ไม่ได้ทำยังไงคะ ลบสอง เพิ่มสิบ ลบสอง นิ้วชี้ปัดลงสองเม็ด คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ อ่า แปดสิบ มีแปดกับศูนย์ เคลียร์เลยนะคะ ต่อที่ข้อห้าค่ะ อ่านโจทย์ค่ะ สอง แปด ห้าสิบหก สอง นิ้วโป้งปัดขึ้นสองเม็ด แปด ไม่ได้ทำยังไงคะ ลบสอง เพิ่มสิบ ห้าสิบหก มีห้ากับหกรวบเลยนะคะ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ หกสิบหก มีหกกับหก อ่า ได้คำตอบแล้วเคลียร์ ต่อที่ข้อหกค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกัน สามสิบสาม ลบหนึ่ง แปด สามสิบสาม มีสามกับสาม ลบหนึ่ง นิ้วชี้ปัดลง หนึ่ง เมตร แปดไม่ได้ขึ้นสูตรค่ะ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ งัดพร้อมกันเลย คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ อ่า เคลียร์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อเจ็ด อ่านโจทย์ค่ะ เจ็ด แปด แปดสิบสี่ เจ็ด มีห้ากับสองรวบ แปดไม่ได้ขึ้นสูตรค่ะ ลบสองเพิ่มสิบ แปดสิบสี่ มีแปด กับสี่ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้า มีเก้ากับเก้า อ้าว เคลียร์ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อแปดค่ะ เจ็ดสิบเก้า ลบหก แปด เจ็ดสิบเก้า มีเจ็ดกับเก้ารวบเลย ลบหกก็แยกห้ากับหนึ่ง แปดไม่ได้ทำยังไงคะ ขึ้นสูตร ลบสองเพิ่มสิบ ได้คำตอบแล้วค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ แปดสิบเอ็ด มีแปดกับหนึ่ง เลขหนึ่งไม่มีหัวนะคะ เขียนตรงขีดตรงเลย ต่อไปข้อเก้านะคะ สี่ แปด หกสิบหก สี่ นิ้วโป้งปัดขึ้นสี่เมตร แปดไม่ได้ขึ้นสูตรเลยค่ะ ลบสองเพิ่มสิบ หกสิบหก มีหกกับหก ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปด มีเจ็ดกับแปด อ่า เคลียร์ ข้อสุดท้ายข้อสิบนะคะ อ่านโจทย์เลย สิบเก้า ลบห้า แปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้ารวบนะคะ ลบห้า นิ้วชี้ปัดขึ้น แปดไม่ได้ขึ้นสูตรค่ะ ลบสองเพิ่มสิบ งัดพร้อมกันเลย คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง มีสองกับสอง ส่วนคอลัมน์ A และคอลัมน์ B นะคะ เด็กๆค่อยๆทำ แล้วก็สูตรอย่าลืมสูตรนะคะ สูตรที่เรียนมาแล้วก็สูตรวันนี้ด้วย แปดไม่ได้ ลบสองเพิ่มสิบนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจคำตอบนะคะ ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ